6 เดือนแรกเนี่ย 15% ชัดเจนนะครับ เราประเมินนะครับจากที่เรามีประสบการณ์ในการทำการค้าเนี่ยว่า quarter ที่3นะฮะ quarter ที่3หรือไตรมาสที่3เนี่ยเข้าใจว่าตัวเลขของการ ส่งออกเนี่ยอาจจะมี ตัวเลขที่ลดลงครับ เหตุผลเพราะว่า 6 เดือนแรกเนี่ยทางผู้นำเข้าเนี่ยได้นำของเข้าไปเตรียมพร้อมรอรับเหตุการณ์มากพอสมควรแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้น quarter ที่3เนี่ยมีโอกาสที่จะ ลดลงได้ค่อนข้างมากครับ นะแต่เรายังมีความหวังว่าในไตรมาสที่4เนื่องจากว่าเป็นช่วง buying season กันนะครับเป็นช่วงเทศกาลแล้วเนี่ยคนจะจับจ่ายใช้สอย มีโอกาสที่ทางฝั่งสหรัฐ จะนำเข้าไปเพิ่มเติม ในช่วง ปลายปี quarter ที่4ถ้าสหรัฐอเมริกาเองรัฐบาลเองเนี่ยสามารถที่จะ boost ความน่าเชื่อถือในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยในประเทศที่เกิดขึ้นได้ครับ เพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วเนี่ย
ค่ะ
จะตกลงใน quarter ที่3แต่น่าจะดูดีหรืออย่างน้อยก็จะแฟลต ใน quarter ที่4ครับ